กันจอมพลังเนี่ยนะครับเขาก็มีวิธีการจัดการของเขาก็มีวิธีการเล่นกับคนเขมรนะครับในหลาย ๆ รูปแบบซึ่งหนึ่งในนั้นก็ต้อง เชื่อว่ามี เอฟ ซี ของคุณกันจอมพลังเนี่ยนะครับพยายามที่จะเสนอคอนเทนต์ต่างๆเอาไว้ไปทำหลอกคนเขมรเขาเล่นกันนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าสงครามประสาทมันเหมือนกับม็อบบ้านเราอะ เรามีม็อบตำรวจก็ใช้รถขยายเสียงความถี่สูงไปเปิดวีดวาดวีดวาดจนกระทั่งแสบแก้วหู นะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยม็อบไม่มีบ้านเราเป็นไงครับก็เอาไปใช้กับเขมรซื้อมาทั้งทีก็เอามันคุ้มทุนหน่อยนะจะได้จะได้จารึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ว่าไอ้รถคอฟอเราเป็นไงเราเคยใช้ลำโพงไล่แม่งแล้วแม่งเอาไม่อยู่โอ้โหเสียของเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับถ้ารถขยายเสียงของตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาไม่อยู่เราก็มีรถมีรถมีรถแห่ นะครับซึ่งโอ้โหเปิดกันสนั่นลั่นทุ่งเลยนะนะครับคนที่อยู่แถวนั้นก็เป็นไงนอนไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับคอยหวาดผวาเดี๋ยวผีมาบ้างเดี๋ยวเสียงผีก็ลอยมาเลยถึงขั้นเขมรนี่ผวาจุดธูปเลยนะ แต่ว่าเรื่องนั้นมันไม่สำคัญเท่ากับเรื่องนี้ครับเรื่องที่ว่านอกจากคนเขมรที่อยู่ตรงบ้านหนองจานหนองย่าแก้วหวาดระแวงหวาดกลัวแล้วเนี่ยนะครับ คืนก่อนฉายหนังมีการเปิดเสียงเครื่องบิน F สิบหก แล้วแม่งเหมือนจริงแล้วแม่งรอบทิศทางแม่งเป็นระบบเซ็นเซอร์ราว ทำให้คนเขมรและทหารเขมรแถวนั้นแตกตื่นแล้ววิ่งลงรูกันหมดเลยบ้านนี่ว่างเลยคือจังหวะช่วงบ้านว่างนี่น่าเราน่าจะเข้าไปยึดเขานะ น่าจะเข้าไปยึดเอาไว้เพราะว่ามันเป็นที่ของเราแต่ว่าเป็นไงครับคุณกันบอกใจเย็นอย่าเพิ่งรีบยึดเพราะว่าเรายังมีของเล่นอีกเพียบนะครับส่วนเรื่องนี้นี่มันถึงขั้น ไปกระเทือนจิตใจใครอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่า คนที่อยู่บ้านหนองจานเขมรที่อยู่บ้านหนองจานหนองยาแก้วตอนนี้นอนไม่หลับกันทั้งกลางวันกลางคืนนะครับเรามีฉายหนังกลางคืนส่วนกลางวันแล้วก็เปิดเพลงรถบัมนะฮะเปิดเพลงรถแห่ให้ฟังกันไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงไปเรื่อยๆแต่เรื่องการฟังเสียงนะครับจากที่รถคุณกันจอมพลังเปิดไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้กระเทือนแค่หนองย่าแก้วไม่ได้ไปกระเทือนแค่หนองจานนะ วันนี้มันไม่ได้ทำให้คนแถวนั้นประสาทหลอน แต่มันลามไปถึงจังหวัดกันดารนอนหลอนอยู่เหมือนกันจนกระทั่งคนในจังหวัดกันดารผู้นำเขาออกมามีคำสั่งแล้วล่าสุด ให้ทหาร บี เอส คิว นะครับออกตรวจตาบ้านไหนนะครับที่ยังมีอารมณ์เล่นโดรนอยู่ให้จับกุมแล้วส่งฟ้องศาลทันทีข้อหาอะไรครับก่ออาชญากรรมนี่มึงบ้าไปแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับการที่จะมาฟังข่าววันนี้นั้นก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องของคุณกันจอมพลังนี่นะครับนอกจากจะโดนสายสวสายบ้านชำนะครับเอาไปพูดจาถ้าโอ้โหประเทศไทยเสียหายเพราะคุณกันจอมพลังเลยเออนั่นนะเขาเรียกว่ามือไม่พายเนี่ยมือไม่พายเอาตีลาน้ำแถมเอาหัวลาลงไปอีกนะหนักกว่าเดิมอีกนั่นก็ช่างสวบานฉ่ำเข้าไปไอ้พวกนั้นมันดีแต่ปากพ่นน้ำลายในสภาทำที่อะไรไม่ได้ แต่นอกสภากันจอมพลังนะครับร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านหนองจานหนองยาแก้วร่วมกันนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนคนไทยเกือบทั้งประเทศ แห่กันบริจาคเงินบ้างบริจาคตู้คอนเทนเนอร์บ้างนะครับไอ้พวกเจ้าของรถก็อ้าวเสียรถไปสักคันนึงไม่ต้องวิ่งเอาไปช่วยชาติเปิดเพลงเปิดหนังแม่งเลยล่าสุดมีการฉายหนังกลางแปลงเกิดขึ้นนี่ผมเสียดายแอดเทวดานะ ผมอยากจะฝากถึงนะครับเครือญาติลูกหลานของพี่แอดเทวดานะครับช่วยเอาจอหนังที่บอกว่าจออะไรจอใหญ่ขนาดร้อยจอรวมกันมาเป็นจอเดียวอะ ช่วยเอาไปฉายหนังประวัติ นะครับของคนเขมรที่มันหนีตายจากเขมรแดงมาเนี่ยเอามาฉายเป็นจอยักษ์เลยนะครับให้แม่งรู้ไปว่าประเทศไทยจอเบลเลอร์เทอร์ยังมีอยู่เลย <coughs> แต่ที่มันมันไม่สำคัญเท่ากับเรื่องของการที่คนหนองยาแก้วคนหนองจานที่มันมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือคนเขมรเนี่ย มันจะกินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็คือเรื่องของมันแต่ไม่เชื่อว่าเสียงเพลงแห่งเสรีภาพของไทยนั้นมันจะดังกระฉ่อนไปถึงจังหวัดกันดารนั่นคือบ้านของนายฮุนเซน นายฮุนเซนนะครับเริ่มถูกกดดันจากเสียงคนในเขมรด้วยกันว่าไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยเหรอให้เขานอนฟังเพลงกันทั้งคืนเงี้ยบางคืนเป็นเพลงมาก็ยังดียังโจ๊ะคึมโจ๊ะคึมแต่บางคืนเสียงหมาหอนเสียงผีเสียงช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยบางถึงขั้น คนเขมรต้องจุดธูปมาเป็นกำกำไม่ใช่ไหว้ผีนะจุดธูปไหว้คุณกันจอมพลังบอกเฮียพอเถอะฉันจะนอนฉันไม่เข้าใจว่าเฮียทำเพื่ออะไรนะเฮียเขาก็ตอบแล้วกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูทำเพื่ออะไรแต่ถ้าเกิดกูไม่ทำเลยอธิปไตยกูก็จะโดนพวกมึงกิน นี่เป็นแบบนี้จนกระทั่งเรื่องนี้มันก็ดังไปถึงจังหวัดกันดารคนเขาด่านายฮุนเซน คนเขาด่านายฮุนมาเน่ว่าเป็นผู้นำภาษาอะไรมึงไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ ไอ้ฮุนเซนไม่กล้าออกจากบ้านกลัวเสียงผีเสียงหมาหอนอย่างเงี้ยเอ่อมีผีลอยไปเงี้ยคุณคิดว่าฮุนเซนเขากลัวเหรอฮุนเซนเขาไม่กลัว แต่ฮุนเซนเป็นคนคิดมาก เขาคิดหลายชั้น เขาเป็นนักรบตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเขารบกันมาถึงตอนนี้สี่สิบกว่าปีฮุนเซนมีประสบการณ์ไม่น้อย แต่ประสบการณ์นั้นช่วยอะไรไม่ได้ในเมื่อคุณกันจอมพลัง ใช้ยุทธวิธีนี้ ปรากฏว่าเป็นยังไงครับเมื่อคืนคุณกันเมื่อคืนก่อนคุณกันจอมพลังไปเปิดเสียงเครื่องบิน เอฟ สิบหก แล้วเปิดเป็นระบบ surround เสียงแม่งรอบทิศทางเลยทีนี้ไอ้คนเขมรไอ้ทหารเขมรก็วิทยุวอกันใหญ่เลย เอฟ สิบหก มาแล้ว เอฟ สิบหก มาแล้วมันบินกลางคืน เรื่องนี้มันไปเข้าหูถึงนายฮุนเซนไปเข้าหูนายฮุนเซน ล่าสุดเมื่อคืนก่อนนี่ข่าวเพิ่งมาแจ้งผมนะครับเมื่อคืนนะเมื่อวานตอนช่วงบ่ายนายฮุนเซนออกคำสั่งไม่ทันแล้วออกกฎหมายไม่ทันออกเป็นคำสั่งแม่งเลยสิ้นเรื่องง่ายดีให้กองกำลัง บี เอส คิว กระจายกำลังออกไปตั้งเป็นหน่วยเฉพาะกิจไล่ล่าคนเขมรด้วยกัน ที่จังหวัดกันดารเฉพาะจังหวัดกันดารที่เดียวนะที่กรุงพนมเปญไอ้ที่ศรีหมุนีอยู่ไม่เกี่ยวนะเขาสั่ง บี เอส คิว ไปไล่ล่าประชาชนของเขาที่ทำการบินโดรน มึงจะบินเล่นหรือมึงบินเพื่อการเกษตรไม่รู้เจอปุ๊บให้จับปั๊บแล้วตั้งข้อหาอะไรครับตั้งข้อหา ก่ออาชญากรรมในยามบ้านเมืองไม่ปกติ ก็มีโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบปีโอ้โหทีนี้เป็นไงชาวเกษตร เขมรเนี่ยนอกจากจะขายมันสำปะหลังไม่ได้เจ๊งรายวันแล้วเนี่ยยังจะโดนห้ามบินโดรนเพื่อฉีดปุ๋ยฉีดยาฆ่าแมลงอีกทำให้ประชาชนลำบากเข้าไปอีกนะครับไอคนที่เล่นโดรนก็ไม่ได้เล่นอีกก็เหงาอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี ที่จังหวัดกันดารนี่เขาตัดอินเทอร์เน็ตหมดเขาไม่ให้คนจังหวัดกันดารเล่นอินเทอร์เน็ตคุณรู้เรื่องหรือเปล่า เขาไม่ต้องการให้คนจังหวัดกันดารไปรับรู้ข้อมูลข่าวสารโลกภายนอก เขาต้องการให้กันดารกลับมาอยู่เหมือนกับที่นารวมสมัยก่อนนายพรพจน์นั่นเอง วันนี้นายฮุนเซนออกคำสั่งเรียบร้อยแล้วห้ามบินโดรนใครเจอ บี เอส คิว เจอคนไหนเล่นโดรนบ้านหลังไหนมีโดรนให้จับ นี่ดีถึงขนาดยังไม่ค้นกันนะตามบ้านแต่ค้นตามบ้านแล้วเรียบร้อยเลยมีกันเต็มเลยจังหวัดกันดารเขาเอาโดรนมาเล่นกัน นายฮุนเซนผวาครับ ผวาเสียง เอฟ สิบหก คือวันนี้เนี่ย กันจอมพลังเปิดเนี่ยเสียงแม่งดังเหมือนจริงอยู่แล้วเนี่ยแล้วเกิดสักวันหนึ่งเนี่ยคุณกันจอมพลังไม่เปิดแล้วแม่งเกิดเกิดมีเครื่องบินบินขึ้นมาจริงๆเนี่ย ฮุนเซนนอนหลับไม่เป็นสุขนะครับหลังจากที่ทราบข่าวว่าคนที่จังหวัด คนเขมรที่ไปอยู่ในจังหวัดไอ้เนี่ยอยู่ในอำเภอหนองจานหนองหญ้าแก้วเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องเครื่องบิน เอฟ สิบหก กันหนาหูเนี่ย ทำให้นายฮุนเซนนี่นอนไม่หลับตามไปอีกคนทั้งทั้งที่มันอยู่คนละที่เลยนะ มันอยู่กันคนละโยชน์เลยขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้มันอยู่กันคนละที่เลย แต่เสียง เอฟ สิบหก ผ่านตู้ลำโพงของรถแห่นะครับทำให้อะไรนายฮุนเซนนอนไม่หลับต้องออกคำสั่ง จับคนเล่นโดรนมีโดรนไว้ในครอบครองและเอามาบินเล่นถือว่าเป็นการก่ออาชญากรรมในขณะที่สภาพในในประเทศอยู่ในสภาพไม่ปกติ โอ้โหนี่มันไปกันขนาดนี้แล้วมันไปไกลขนาดนี้นะคุณกันจอมพลังเดี๋ยวพรุ่งนี้เอากิฟเพนมาบินผสมเสียงกับ เอฟ สิบหก หน่อยนะอ่าช่วงตีสองตีสามนี่กำลังดีผีทำงานนะช่วงนั้นให้ผีพักผ่อน เปิดเสียงเครื่องบินกริปเพน เอฟ สิบหก แล้วก็เสียงหนังเรื่องแบ็คฮอคดาวที่แม่งยิงใส่ตุ้มตามตุ้มตามกันนะผมบอกเลยฮุนเซนแม่งยิ่งหนักยิ่งหนักเลยอาการนะคอยดูเลยครับนี่ขนาดเสียง เอฟ สิบหก นี่ครับกลายเป็นว่าต้องมานั่งสั่งเจ้าหน้าที่ตัวเองไปไล่ดูที่ใครเล่นโดรนบ้างให้จับ พี่น้องคิดว่าอาการหนักขนาดไหนมาถึงขนาดนี้แล้วอะ แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตัวนายฮุนเซนไปนอนอยู่ที่กรุงพนมเปญที่ไหนมันไปนอนอยู่ที่บ้านเกิดมันที่กันดารคนละที่เลย นะครับเสียงเครื่องบินอาจจะไปไม่ถึงบ้านนายฮุนเซน แต่เสียงแซ่ซ้องนายฮุนเซนเสียงหวาดกลัว เอฟ สิบหก จากหนองหญ้าแก้ว หนองจานเนี่ยมันกระเทือนไปถึงจังหวัดกันดารนายฮุนเซน แล้วนายฮุนเซนแทนที่จะออกมานะครับทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันกลับไปทำร้ายประชาชนตัวเอง อันนี้ก็แปลกดีพี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเดี๋ยวจะไปฟังเสียง เอฟ สิบหก ต่อสวัสดีครับ